ไม่อาย
หนูอายไหม ไม่อายใช่ไหม กินเลยค่ะ กินแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แซ่บบ่ลูก เด้อ ลูกหลาข่อยลุยแล้วมื้อนี้ สามสาว ลูกหลาข่อยลุยแล้ว สามสาวสวยจัง ทั้งกินทั้ง กินลูกหลากิน ลุย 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 สายลุย เป็นตาแซ่บ โอเคค่ะ กินเลยนะคะ โอเคค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมหวานเด้อนี่เด้อ
โอ้ย แล้วผสม
กินแบบอายๆ ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้า ลูกข่อยอายกิน เอาไหมส้อม เอาไหม เอาไหมคะ เป็นตาแซ่บ มาเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บเนาะ แซ่บบ่ แซ่บจ้า ตัว
แต่มันไม่แซ่บอะ
ทำนี่แหละเนาะพี่ ดู ทั้งกินทั้งดูนะคะ คนสวยของแม่ นี่แหละค่ะบรรยากาศของยายทองศรี เมื่อเรามารวมตัวกันก็แซ่บ ดู ทั้งกินทั้งดูนะคะ คนสวยของแม่ นี่แหละค่ะบรรยากาศของยายทองศรี เมื่อเรามารวมตัวกันก็ ยายเอาไหมส้อมเอาไหม เอาไหมคะ เป็นตาแซ่บ มาเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อมา แซ่บ โอ้น่ารักมาก กินคำโตๆเลยค่ะลูก สาวน้อยของ น่ารักมาก กินคำโตๆเลยค่ะลูก สาวน้อยของ มุมนี้ก็เป็นมุมหวานเด้อนี่เด้อ แซ่บ ลุยสายลุย เป็นตาแซ่บ เสียงลง กินไอติม ไหนไหนไหนไอ้ ส้อมและช้อนของพวกหนูไม่เอามาเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยคะ นี่นะนี่นะ นี่เม็ดกระถินนี่เห็นไหม กินด้วยกินด้วยอยากกิน
อย่าน้ำลายไหล
น้ำลายไหล โอเคค่ะ กินเลยนะคะโอเคค่ะ แซ่บ กินลูกลากิน ลุยลุยลุย แซ่บ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยคะ นี่นะ นี่นะ นี่เม็ดกระถินนี่เห็นไหม จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า เอาไหมส้อม เอาไหม เอาไหมคะ เป็นตาแซ่บ มาเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ นั่นแน่ สวย กินเลยลูก กินเลย
โอ้ย แล้วผสม
กินแบบอายๆ ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ลูกข่อยอายกิน แม่ เสียงลง กินไอติม ไหน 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 ไอ้ส้อมและช้อนของพวกหนูไม่เอามาเลย เสียงลง กินไอติม ไหน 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 ไอ้ส้อมและช้อนของพวกหนูไม่เอามาเลย จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า กินด้วย กินด้วย อยากกิน
อย่าน้ำลายไหล
น้ำลายไหล มุมหวาน
เออ อ๋อ ทำเด็กหวาน ไม่อาย
หนูอายไหม ไม่อายใช่ไหม กินเลยค่ะ กินแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แซ่บบ่ลูก โอเคค่ะ กินเลยนะคะ โอเคค่ะ กินด้วยกินด้วยอยากกิน
อย่าทำลายไหล
น้ำลายไหล
อย่าว่านะไม่อายหันกล้องมาหา
ไม่เป็นไร
หนูอายก็ได้ <laughs>
เอาไหมส้อมเอาไหม เอาไหมคะ เป็นตาเซฟ มาเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเสียงลง กินไอติม ไหนไหนไหนไอ้ ส้อมและช้อนของพวกหนูไม่เอามาเลย
โอ้ย แล้วผสมกันกับ
กินแบบอายๆค่ะพี่น้องพี่น้องจ๋าลูกข่อยอายกินเสียงลง กินไอติม ไหนไหนไหนไอ้ ส้อมและช้อนของพวกหนูไม่เอามาเลย กินลูก